สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป Discord บนมือถือนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนภาษาให้กับเมนูต่างๆ หรือภาษาไทยให้กับแอป Discord กันครับผม
Okay.
วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Discord ของเพื่อนๆก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับให้กดไปที่เมนูขีดขีดขีด3อันมุมซ้ายมือด้านบน จิ้มลงไปได้เลย แล้วก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ มุมขวาล่างตรงนี้นะครับ จิ้มไป1ทีเขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับผมทางด้านล่างๆนะครับ เขาจะมีเมนูหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Language นะครับ หรือถ้าเกิดใครเป็นภาษาอื่นให้สังเกตรูปไอคอนตัว A ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่ผมไฮไลท์สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ ให้แตะลงไปได้เลย เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้สังเกตในส่วนที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ Language หรือว่าที่เป็นรูปธงชาตินะครับ ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย จากนั้นในหน้านี้ให้เราเลือกภาษาที่เราต้องการจะเปลี่ยนไปได้เลยครับผม ในตัวอย่างผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ผมจะเลื่อนหาภาษาไทย เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดลงไปที่ภาษานั้นได้เลย ชึบ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วลองสังเกตดูนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนภาษาให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ในหน้านี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับผม เพื่อนๆก็กด back กลับไปได้เลย แล้วก็กลับไปใช้งาน Discord ได้ตามปกติเลยครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ